ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงไว้ซึ่งพระปัญญาธิคุณ ผู้ทรงไว้ซึ่งพระบริสุทธิคุณผู้ทรงไว้ซึ่งพระมหากรุณาธิคุณ ทรงเป็นที่พึ่งสูงสุดของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นหลักปฏิบัติอันจะนำผู้ปฏิบัติตามให้พ้นจากความทุกข์ได้จริง ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์สาวกแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเพื่อรู้ธรรม ปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์เป็นเนื้อนาบุญของโลกทั้งยังสืบอายุพระพุทธศาสนามาจนถึงพวกเราทุกวันนี้ ก็ขอความเจริญในธรรมมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามทางเพจ Montrthat Yananboonsiri รายการธรรมะเจริญใจกลับมาพบกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้ ซึ่ง ก็จะตรงกับวันที่สิบหกนะเดือนกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ธรรมะเจริญใจในค่ำคืนนี้ก็ อยากจะขออนุโมทนากับญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามนะก็ได้มีส่วนร่วมในการที่จะสนับสนุนกองทุน พระสงฆ์ กองทุนสาธารณสงเคราะห์นะวัดปราง ดูแลภิกษุสงฆ์อาพาธ นะตลอดจะทำโครงการเกี่ยวเนื่องกันคือเยี่ยมไข้นะผู้สูงวัย นะหรือผู้ป่วยติดเตียงในชุมชน ที่จะเป็นโครงการที่ ต่อไปจากโครงการดูแลเรื่องพระสงฆ์อาพาธ นะซึ่งณปัจจุบันนี้นะที่วัดปรางก็มีพระภิกษุสงฆ์สี่รูปนะมีหลวงพ่อพระครู นันทวรธรรมนะ เป็นเจ้าวาดแล้วก็ท่านก็เป็นพระเถระผู้สูงวัยนะก็อยู่ในช่วงของการอาพาธ อาตมาก็ได้มาทำหน้าที่ในการสนองงานช่วยเหลืองาน ตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายปัจจุบันได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็นการปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าวาด ในขณะที่ท่านกำลังรักพักรักษา อาการอาพาธอยู่ในขณะนี้แล้วก็ส่วนที่เป็นงานริเริ่มก็มีการตักบาตรทุกวันเสาร์ที่เราเรียกว่าเข้าพรรษาสร้างทานบารมีสร้างทานบารมี ทั้งหมดก็เจ็ดครั้งผ่านไปแล้วนะครั้งต่อไปก็จะเป็นครั้งที่แปดซึ่งแป๊บเดียวก็จะหมดละพรรษานี้กำหนดไว้สักสิบสามครั้งแต่ว่า ถ้าเป็นโครงการที่มีญาติโยมยังสนใจที่จะมาใส่บาตรอยู่อาตมาก็จะเปิดรายการบิณฑบาตนี้ไปเรื่อยๆ เป้าหมายก็คือเพื่อให้คนได้มาสร้างทานบารมีไม่ได้เน้นที่ว่าจองได้จำนวนมากหรือว่าตามที่เราอยากจะได้เพื่อที่จะเอาไป สนับสนุนกิจกรรมอื่นๆต่อเนี่ยก็ไม่ได้มีไม่ได้ตั้งเป้าไว้ถึงขนาดนั้นเอาแต่ตามกำลังศรัทธาญาติโยมที่จะมา เห็นญาติโยมมานั่งใส่บาตรฟังธรรมแล้วก็ได้มีการ ชำระจิตใจนะด้วยการฟังธรรมด้วยการสมาทานศีล นะก็เป็นอะไรที่ถือว่าบรรลุเป้าหมายของอาตมาและส่วนสิ่งที่ได้ก็เอาไปช่วยเหลือตามวัตถุประสงค์ของโครงการที่เราทำขึ้นมาไม่ต้องทำใหญ่ ไม่ต้องทำรู้สึกว่ามันจะต้อง ทำทีเดียวได้ครอบ cover ทั้งหมดไม่เราทำด้วยความด้วยความสุขทางใจทำด้วยการแบ่งปันทำด้วยการเสียสละอย่างนี้เป็นต้นเหมือนโครงการต่างๆที่วัดวาอารามต่างๆท่านได้เป็นเสาหลักในสถานการณ์อย่างนี้ในขณะนี้เป็นที่พึ่งของชุมชนเป็นที่พึ่งของประชาชน นะซึ่งก็นะเป็นสิ่งที่ทำได้อยู่แล้วนะแล้วก็ทำได้แบบไม่ต้องมาวางไม่ไม่ต้องมากะเกณฑ์อะไรกันแต่มาด้วยใจนะทำด้วยใจทำด้วยความ เอื้อเฟื้อต่อเพื่อนมนุษย์ซึ่งมีเต็มเปี่ยมนะพวกเราทุกคนมีเต็มเปี่ยมโดยเฉพาะชาวพุทธเนี่ยชาวพุทธเนี่ยก็เอื้อเฟื้อเกื้อกูลเพราะเรามีเมตตาเป็นพื้นฐาน นะเป็นอะไรที่สำคัญมากท่านทั้งหลาย ต่อมาก็ทำเรื่องของรายการเนี้ยที่เราเรียกว่ารายการธรรมะเจริญใจเนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือพบปะญาติโยมทางออนไลน์ นะเพื่อท่านได้ยินได้ฟังเป็นออร์แกนิกรายการที่ไม่ได้มีโปรโมทไม่ได้มีการ อะไรทั้งทั้งสิ้นแต่ว่าใครเข้ามาติดตามชมแล้วก็จะแชร์ไปก็ได้เรียนเชิญเจริญพรให้ท่านช่วยแชร์ให้อาตมาด้วยนะ เผื่อญาติโยมที่ได้ติดตามฟังอยู่ก็จะได้ทราบนะแล้วก็ คนอื่นๆเช่นวันพระก็มีการฟังเทศน์ฟังธรรมเรียกว่าเข้าพรรษาสร้างทานบารมีปัญญาบารมีก็มีการฟังเทศน์ในภาคเช้าภาคบ่ายมีปฏิบัติธรรม ตั้งแต่บ่ายโมงไปถึงสี่โมงเย็น นะของวันพระทุกวันพระ บางคนบางครั้งบางคราวท่านก็อาจบอกเอ๊ะทำไมวัดมีกิจกรรมเหมือนจะเยอะมาจริงๆไม่เยอะเลยนะฮะ จริงๆเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่มันเป็นปกติของวิถีชีวิตเป็นกิจวัตรอยู่แล้วแต่ญาติโยมต่างหากที่มีภารกิจกันเยอะ หันหน้าเข้าหาวัดกันได้น้อยนะบางคนวัดไม่เข้าเหล้าไม่ขาดบาตรไม่ใส่ไพ่ไม่ละ แถมยังเอาศีรษะพระเป็นปฏิทิน <laughs> วันไหนเห็นพระปลงผมเดินไปบิณฑบาตหรือปลงผมโอ้วันนี้วันพระแล้วเหรอเนี่ย ก็รู้แค่ตอนนั้นว่าเป็นวันโกนนะรู้แต่เพียงว่าวันนั้นเป็นวันโกนเป็นวันพระ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุที่คนเข้าวัดคืออะไรอกหักหลักลอยคอยงานสังขารกรอบ นะแล้วก็ ชอบพระชอบพระคือพระเครื่องชอบส่องชอบอะไรต่างๆเนี่ยนะชอบเป็นอย่างนั้นนะนิยมชมชอบในเรื่องของวัตถุมงคลอะไรต่างๆอย่างนี้ก็ได้ประโยชน์น้อยแล้วเนาะนะอกหักพออกหักกันทีหนึ่งก็คิดว่าชีวิตนี้ต้องหันหน้าพึ่งพระธรรม แต่พอไม่นานนะลืมในสิ่งเหล่านี้ก็กลับไปใช้ชีวิตสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยในชีวิตอีกเหมือนเดิมก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะต้องปรับเปลี่ยนตัวพฤติกรรมอะไรบ้างหลักลอยคือไม่มีอะไรเป็นฐานเป็นนั่นก็มาแบบ บางทีก็ถ้าจะให้ได้ประโยชน์ต้องมาศึกษาท่านศึกษาเข้าใจในสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันทุกคนเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ทั้งนั้นแหละท่านทั้งหลาย แล้วก็ คอยงานคอยงานอยู่คอยนั่นคอยนี่อยู่เออไม่มีอะไรทำก็เลยไปนะสังขารกรอบก็คือหมายความว่ารู้สึกว่าตัวเองปรงกับสังขารละแต่แท้ที่จริงเนี่ยมันเป็นแค่เพียงการ เอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเอาสัญญาใหม่มามาทับสัญญาเก่าเท่านั้นเองไม่ได้ใช้เกิดปัญญาเลยนะต้องเกิดปัญญาด้วยท่านต้องพิจารณาให้เห็นตามแต่ก็ยังดีพูดแล้วก็ยังดีว่าท่านยังแวะเวียนเข้ามาศึกษาดูธรรมะดูอะไรในวัดเผื่อจะได้เห็นอะไรเป็นเป็นหลักเป็นสิ่งที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติปรับใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้หรือมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่เข้าก็คือเก่งกว่าพระเทศอย่างที่หนึ่งนะ นะหนึ่งเก่งกว่าพระเทศสองเหตุเพราะศาสนานะสามสังขาราไม่อำนวยสี่พระให้หวยไม่ถูกอันนี้คือคนก็ไม่เข้าวัดเหมือนกัน <laughs> นี่ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งใช่ไหมเก่งกว่าพระเทศ คือเก่งไปหมดทุกอย่างเป็นประเภท ไม้ที่ยาวกว่า พืชผลที่เราจะสอยอ่ะนะ ยาวกว่ามันก็เลยเลยไปนะพอหลวงบูชาท่านเคยสอนนะท่านบอกว่ามีคนที่เขาเปรียบเทียบเหมือนไม้สอนสอยมะม่วงถ้ามันเลยมะม่วงไปมันก็เกินไปมันก็เลยไม่ได้สติปัญญาความรู้ดีแต่นะไม่รู้จักที่จะเอามาปรับใช้หรือเอามาพิจารณาสิ่งต่างๆทั้งหลายมีตัวกั้นอยู่อย่างนี้เป็นต้นหรือเปรียบอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนที่เราได้ยินบ่อยที่สุดก็คือชาล้นถ้วย อันนี้ก็เป็นหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ขาดโอกาสที่ได้ศึกษาปฏิบัติในสิ่งที่เป็น ธรรมะ ที่เป็นข้อเท็จจริงในการปฏิบัติเพียงแค่ฟังเข้ามาเมื่อเมื่อถึงถึงเวลาที่ตนเองต้องประสบพบเจอสิ่งเหล่านี้ก็เอามาใช้ไม่เป็นความรู้มากเกินไปนะแล้วก็รู้ว่าตัวเองเอ่อบางทีก็ก็คาดการณ์ว่าตัวเองรู้ไปแล้วเลยไม่สนใจแต่นั่นคือรู้แค่จำได้หมายรู้สัญญาจำได้หมายรู้อาจจะคิดเพิ่มเติมไปได้อีกนิดหน่อยเลยเห็นในในอีกมุมหนึ่งไม่เห็นอีกมุมหนึ่งก็ได้เหมือนกัน วันนี้อยากจะพูดถึงเรื่องประโยชน์ปัจจุบันคืนนี้จะพูดว่าประโยชน์ปัจจุบันนะธรรมะที่เป็นเรียกว่าหัวข้อธรรมที่เป็นประโยชน์ปัจจุบัน ทิฏฐิทิฏฐธรรมิกถประโยชน์ ถ้าเคยพูดไปแล้วก็อาจจะเอามาพูดอีกครั้งหนึ่งก็ได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหัวข้อต่างๆเนี่ย ส่วนหนึ่งก็ยังจำได้แต่ส่วนหนึ่งก็เออหลายวันผ่านไปสัญญาเราก็จำได้หมายรู้นี่ก็ลดหย่อนลงเหมือนกันนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่อยากพูดในเรื่องเหล่านี้เพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์เนี่ยฮะเรียกว่าประโยชน์ปัจจุบันประโยชน์ปัจจุบันมีอยู่สี่ประการหนึ่งอุฏฐานสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียรท่าน ลุกขึ้นมาอุฏฐานะนี่ปลุกตนให้ตื่นให้รู้ขึ้นมาเออ วันนี้ตอนให้โอวาทสามเณรตอนเย็นเนี่ยตอนค่ำเมื่อกี้ก่อนจะขึ้นมา ถามว่าเณรมีเป้าหมายอะไรกับชีวิตไหม คำตอบคือไม่มีไม่รู้ <laughs> เออตรงนี้อาตมาต้องย้ำบ่อยๆแล้วต้องบอกว่าวันนี้มาให้กำลังใจนะบอกลูกเณรว่าอยากให้กำลังใจแล้วก็ต้องบอกว่าอยากจะให้เณรรู้เป้าหมายของชีวิตก่อนนะแล้วที่สำคัญก็คือว่าการที่เรายังอยู่ศึกษาพระธรรมอยู่สักปีสองปีหรือไม่ไม่นานเท่าไหร่หรือนานเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยนะ เราก็ควรจะต้องได้อะไรจากการศึกษาแล้วก็จะได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะฮะไม่ได้มุ่งเน้นแต่เรื่องของวิชาการความรู้แต่ว่าไม่ได้เอาวิชาวิชาการความรู้ไปใช้นี่ก็ไม่ได้ประโยชน์นะต้องเอามาใช้ด้วยนะฮะต้องมีถึงพร้อมด้วยความหมั่นเพียรใช่ไหมอุทานสัมปทาต้องปลุกตน พูดง่ายๆคือต้องตั้งเป้าไว้ต้องมี goal goal of life เป้าหมายของชีวิต เราจะเดินไปถึงตรงไหนเราจะเดินไปถึง จุด point ของเราตรงไหนเนี่ยมันเราต้องวางไว้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะวางแผนกับชีวิตของเราไว้หรือมีอยู่แล้วก็เดินไปให้ถึงเป้าหมายนั้นนะฮะ ประการที่สองก็คืออารักขสัมปทา ถึงพร้อมในการรักษาความประพฤติที่ดีงามถ้าเป็นทรัพย์สินก็คือหามาได้ก็จงรู้จักรักษา นะรักษาแล้วก็ใช้จ่ายให้เป็นประโยชน์นะถึงพร้อมด้วยการรักษารักษาทั้งส่วนที่เป็นทรัพย์สลิงคารภายนอกหรือทรัพย์สมบัติที่จะเกิดขึ้นใหม่กับ สามเออสองอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของการรักษาคุณงามความดีของตนเองไว้ใช่ไหมความขยันมีอยู่แล้วอย่าให้ใครมาปล้นความขยันเราไปก็แล้วกันอย่าเอาความอ่อนอ่อนแอท้อแท้เอาความคาดหวังไปอยู่กับใครแล้วก็มาอ่อนอ่อนอกอ่อนใจแล้วก็มาทับถมตนเองแล้วก็สุดท้ายก็ความขยันหมั่นเพียรก็ได้ถูกกลืนไปเสียหมดอย่างนี้ไม่ได้ต้องขยันหมั่นเพียรเหมือนเดิมนะต้องรู้จักรักษาสิ่งที่เป็นความขยันหมั่นเพียรนั้นด้วยคือว่าเป็นอารักขสัมปทาถ้าเป็นสมบัติก็คือรักษาสมบัติที่หามาได้จัดจ่ายใช้สอยให้ถูกต้อง นะประการที่สามก็คือ กัลยาณมิตรตาเพื่อนดี ซึ่งการมีเพื่อนดีมี สมาคมที่ดีเนี่ยมันเกื้อกูล เราต้องแสวงหาโดยภาพรวมคือแสวงหานักปราชญ์โดยภาพรวมคือแสวงหา ผู้มีสติปัญญา โดยภาพรวมคือแสวงหาคนดีมาเป็นกัลยาณมิตร แต่อย่ามองว่ากัลยาณมิตรคืออยู่ที่ไกลอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยตัวเราเองก็ต้องเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อตัวเองด้วย ถ้าไม่มีความภาคเพียรไม่มีความประหยัดอดออมไม่รู้จักรักษาสิ่งที่มีอยู่ นอกจากจะรักษาสิ่งที่เราหามาได้แล้วยังต้องรักษาสัมพันธภาพที่ดีที่งามด้วยใช่ไหม ตรงนี้อย่าลืมเพราะมันเป็นองค์ธรรมที่เกื้อกูลต่อกัน กัลยาณมิตรเนี่ย บางคนไม่เป็นพี่น้องกันแต่เอื้อเฟื้อกันเนี่ยยิ่งกว่าเป็นพี่เป็นน้องด้วยซ้ำพี่น้องยิ่งเอื้อเฟื้อกันยิ่งแน่นแฟ้น ยิ่งเห็นคุณค่ายิ่งเห็นคุณธรรมยิ่งเห็นความรักใคร่ปรองดองซึ่งกันและกันสังคมไม่มีปัญหาครอบครัวไม่มีปัญหา ไม่ใช่เอารัดเอาเปรียบกันแม้กระทั่งพี่น้องก็ยังเอารัดเอาเปรียบกันเอารัดเอาเปรียบยังไม่พอคนอื่นเอารัดเอาเปรียบยังไม่เจ็บช้ำน้ำใจเท่ากับพี่น้องเอารัดเอาเปรียบบางคนคิดอย่างนี้นะ แต่เราคิดสมัยว่าชีวิตเราไม่เคยเกิดมาเพื่อความเสียเปรียบใครทั้งสิ้นเราเสียสละเพื่อการมีชีวิตที่ดีงามนี่เห็นไหมถ้าท่านทำอย่างนี้ได้ต้องฝึกนะท่านยากเหมือนกันนะบางทีตัวเราเองก็ยังยอมได้ยากยอมได้ยากแต่ถ้าเรายอมเสียได้ก็จบ นะฮะเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยแต่เราก็ต้องไม่เจ็บช้ำน้ำใจเมื่อถูกเยาะเย้ยถากถางที่หลังด้วยนะ ยอมไปได้แต่ไม่ได้ยอมไปด้วยความรู้สึกจำยอมแต่ต้องยอมด้วยความเสียสละยอมด้วยความเข้าใจอย่างถูกต้องว่าต้องไม่เจ็บช้ำน้ำใจคิดคร่ำครวญภายหลังว่า จำยอมไปอย่างนี้แล้วมากลับคำเอาทีหลังว่าจริงๆไม่ได้ยอมหรอกแต่เพราะมันจำใจแต่ต่อสู้เขาไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่ใช่นะไม่ใช่ความเสียสละต้องเสียสละออกไปเริ่มต้นสิ่งดีใหม่ๆ เกิดขึ้น ต้องไปเกี่ยวข้องกับบริวารที่เกี่ยวข้องกับคนที่เคยทำ อย่างนี้กับเราเราก็ไม่เอาสิ่งเหล่านั้นไปทับถมทำทดทำแทนเขาหรือไปทำ ทำตอบแทนตอบคืนไปให้เขาเจ็บช้ำไม่ใช่นะ อย่างนี้ไม่ถือเป็นการเสียสละเป็นถือว่าโอกาสใครโอกาสมันได้เวลาเอาคืนฉันถึงจะเอาคืนไม่ใช่ มันต้องคิดตั้งแต่ณวันที่นี้ว่าถ้าเราสละออกไปต้องสละไป วันหนึ่งถ้าวนเวียนกลับมามาเจอกันเราก็ต้องไม่เอาสิ่งที่เป็นลักษณะอย่างนี้ไปทำกับใครอีกทั้งหลายทั้งสิ้นไม่ใช่ว่าวัฏเป็นวงจรอุบาทต่อไปอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะท่านนะก็ไม่ถูก นะแล้วก็ประการสุดท้ายคือ นะเรียกว่า สัมมาชีวิตาใช้ชีวิตให้ถูกต้องสมควรซึ่งทำข้อนี้เอาไปผนวกกับข้ออื่นๆมาหลายรอบแล้วนะที่พูดที่พูดอย่างนี้ก็เพื่อว่าเพื่อความถูกต้องดีงามเป็นคันลองที่ถูกต้องของชีวิตนะถ้าทำอย่างนี้ได้ท่านก็จะเป็นผู้ที่สำเร็จด้วยประโยชน์สี่ประการเรียกว่าประโยชน์ปัจจุบัน ประโยชน์ปัจจุบันสี่ประการอุทานสัมปันธาอาอารักขสัมปทากัลยาณมิตตตาและสมาชีวิตา นะวันฝากไว้อย่างนี้นะ แก่ทุกๆท่านที่เราเรียกอุอากาสะอุอากาสะคาถาเศรษฐีข้อนี้เป็นหัวใจของเศรษฐีเพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ลึกซึ้ง ถ้าเป็นทรัพย์สมบัติก็ตรงพอดีขยันหารักษาดีมีกัลยาณมิตรและใช้ชีวิตอย่างเหมาะสมถูกต้องเนี่ยนี่คือคาถาหัวใจเศรษฐีแต่จะเป็นเศรษฐีอย่างนี้ได้มันไม่ใช่แค่เศรษฐีเพราะมีเงินทองมันต้องเป็นเศรษฐีที่มีความร่ำรวยศีลธรรมไปนั่งอยู่ในหัวใจของคนทั้งหลาย ด้วยการปฏิบัติ นะเสมอต้นเสมอปลายหรือทำ ปฏิบัติถูกต้องเป็นแบบอย่างให้ควรแก่การเคารพนับถืออย่างนี้เป็นต้นนะฮะฝากแก่ทุกท่านไว้ตอนนี้ไปเชิญทุกท่านนั่งเจริญสมาธิภาวนา ทำจิตของท่านให้ผ่องใส มีความเบิกบานทางจิต หายใจเข้าลึกๆปล่อยลมหายใจออกยาวๆ หายใจเข้าโล่งโปร่งสบายหายใจออกผ่อนคลายพอสมควรเวลาเชิญทุกท่านแผ่เมตตา สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอภยาปัชชาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด รายการธรรมะเจริญใจค่ำคืนนี้ฝากให้ทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้กลับมาพบรายการธรรมะเจริญใจได้ใหม่ในค่ำคืนต่อไป ก็ขอความสุขความเจริญในธรรมมีแก่ทุกท่านทุกคนเถิดขอเจริญพร